สวัสดีครับ สวัสดีพี่สนใจในตัวรถ อัลติสนะครับ วันนี้เป้มีตัวพิเศษนะครับ เป็นตัว หนึ่งจุดแปด เอส นะครับ ตัว NURBURG RING นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นโฉมสปอร์ตนะครับ ตัวนี้หายากมากๆนะ และบอกในท้องตลาด มีมาน้อยมากๆนะครับ ผมบอกเลยคันนี้นะครับ มาไวไปไวแน่นอน และเป็นสีขาวด้วยนะครับ สีขาวนะครับ ชุดแต่งสเกิร์ตหน้าหลังซ้ายขวารอบคันเลยนะครับ รถปี สิบหก นะครับ ราคานะครับ สี่แสนเก้าพัน บาทนะครับ ฟรีดาวน์งวดละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทตลอดสัญญานะครับ สีขาวสภาพเดิมแบบนี้นะครับ ไฟ daytime มีให้กระจังหน้านะครับ จะได้เป็นสีเทาดำเมทัลลิกแบบนี้ พร้อมกับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ที่สำคัญนะครับ รายละเอียดตัวรถสวยๆแบบนี้รถเพิ่งเข้านะครับ นี่คือยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ ถ่ายให้ได้เห็นก่อนใครเลยนะครับ อยากได้รถสวยๆนะครับ ติดตามช่องนี้ไว้นะครับ อัลติสนะครับ เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันกว้างอึดถึกทนนะครับ ขับสบายๆกว้างใหญ่นะครับ ในราคาแค่ สี่แสนเก้าพัน บาท ผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ เจ็ดพันห้าร้อย เท่านั้นเองนะครับ ให้ดูรายละเอียดตัวรถนะครับ สีขาวแบบนี้นะครับ สติกเกอร์ต่างๆ อยู่ครบหมดเลยนะครับ และบอกเลยว่าแม็กสภาพยังกริปอยู่ไม่ดุ้งใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตั้งศูนย์ทองล้อมาเรียบร้อยนะครับ ยางกู๊ดเยียร์นะครับ คันนี้นะ ผมบอกก่อนนะครับว่ารถสภาพกริบมากนะครับ สภาพกริบมากนะ ตั้งศูนย์ทองล้อเรียบร้อยนะครับ ยางอะไหล่ต่างๆนะครับก็มีให้ แล้วก็บอกเลยชุดหน้านะครับนะจะมีนะ เรียกว่าผ้าเบรกเนี่ยไม่สึกไม่หลอเลยนะครับ คันนี้นะผ้าเบรกใช้ได้อีกประมาณ เก้าสิบ อ่า มันเหลือประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมขอส่องดูก่อนนะ อ่าผ้าเบรกยังใหม่อยู่นะครับ ยังใหม่อยู่นะ ก็ผ้าเบรกยังหนา เหลือประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ใช้ได้อีกประมาณ สี่ สามสี่ ปีนะครับ แต่แม็กเดี๋ยวจะเก็บรอยให้นะครับ มีรอยขึ้นฟุตบาทนิดนึงนะครับ แต่ไม่ดุ้งนะ ตั้งศูนย์ทองล้อให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ขับได้ก็ไม่มีพวงมาลัยคอนนะครับ ชุดรับตรงล้อสภาพเดิมนะครับ สภาพเดิม โอเค สวยใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมบอกกันเลย ต่างจากพวกตัว หนึ่งจุดหก นะครับ ตัว หนึ่งจุดหก เนี่ยก็จะไม่มีชุดแต่งอะไรให้เลยนะครับ จะเป็นตัวบอดี้ล้นๆจากโรงงานนะครับ แต่ตัวนี้นะครับ มีกล้องนะครับ พร้อมจอ เดี๋ยวพาไปดูด้านในนะ แต่ให้ดูรายละเอียดรอบรอบรถก่อนนะครับ ว่าโครงสร้างเป็นยังไงนะครับ กระจกไฟฟ้าสีขาว ไฟเลี้ยวมีมาให้ครบนะครับ ฟิล์มนะครับ ฟิล์ม สี่สิบ รอบคันนะครับ แล้วก็พร้อมพร้อมเส้นสายนะครับ เส้นสายของโครเมียมแบบนี้นะครับ ตรงขอบกระจกนะครับ เพิ่มความสปอร์ต กระจกแท้ด้วยนะ กระจกนะครับ เดิมแท้ทั้งคันของโตโยต้าเลย แล้วก็สเกิร์ตกันชนข้างต่างๆ ก็มีให้ครบนะครับ ล้อหลังของ อัลติสเนี่ยจะได้มาเป็นดิสเบรกเช่นกันนะครับ เหมือนกับตัวของอ่าเรียกว่า พวกวีออสตัวท็อปนะครับเขาจะได้แบบนี้นะครับ อัลติสนะครับพวกจะบอกว่าเขานะครับปรับโฉมมาตั้งแต่ปี สิบแปด พวกนี้ จะเป็นคู่หน้าดิสเบรกล้อหลังก็ดิสเบรกนะครับ เป็นดิสหมดเลยนะ ก็เป็นระบบเบรก เอ บี เอส ทั้งคันเลยนะ แล้วก็ไฟท้ายนะครับ จะต่างจากพวกตัว หนึ่งจุดหก จี ที่เป็นโฉมไม่ได้เชนนะครับ ของปี สิบแปด นะก็คือมันจะถ้าของอ่าตัว หนึ่งจุดหก จี ปี สิบแปด นะจะเป็นข้างบนเนี่ยจะเป็นสายหมดเลย แล้วข้างล่างก็เป็นแดงจะสลับกันนี้จะไม่จะไม่ผสมกันแบบนี้นะครับ แต่ไฟท้ายก็เป็น แอล อี ดี นะครับ ตัว หนึ่งจุดแปด ตัว เอส นะขับดียังดีกว่าตัว หนึ่งจุดหก แน่นอนนะครับ ทางไกลนะผมบอกเลยขับพุ่งเหยียบติดเท้าเลยนะครับ ขับดีกว่าท้ายเดิมๆนะครับอ่ามีรอยขีดข่วนนิดหน่อยนะครับ แต่ไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับ การันตีให้อยู่แล้วนะครับ เรื่องคุณภาพนะ เดี๋ยวผมดูให้ดูดูให้นิดนึงนะว่ามีกล้องหรือเปล่านะครับ อ่า S Sport หนึ่งจุดแปด NURBURG RING นะครับ โอเค มีกล้องถอยให้นะครับ มีกล้องถอยให้นะครับ ครบเลย โอเคนะครับ ผมรีวิวให้แบบละเอียดนะครับ บอกเลยว่าดูคลิปนี้จบนะครับ คุณตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับ สี่แสนเก้าพัน บาทนะครับ ซื้อสดได้จากไฟแนนซ์ได้นะครับ ผมเป้นะครับ เป้เป็นวิศวกรฝ่ายขายด้านรถอัลติสมือสองนะครับชำนาญการนะครับ และเราคัดคุณภาพรถให้ลูกค้านะครับ ได้ผลประโยชน์ที่ดีสุดและรถที่ดีสุดเท่านั้นนะครับ ซื้อขายตรงไปตรงมาต้องเป้เท่านั้นนะครับอ่ะเบาะนะครับหนาๆนุ่มสีแดงๆดำๆแบบนี้นะครับ พรมต่างๆมีให้ครบเลยนะครับ แล้วก็กระจกปรับได้ไฟฟ้าด้วยนะครับ สภาพเดิมๆนะ สภาพเดิมเลยนะครับรายละเอียดตัวรถนะครับ body ต่างๆ ก็เดิมแท้นะครับ นี่เดิมหมดเลยนะครับ เดิมๆสวยๆนะครับรถ rare item นานๆมีมาหนหนึ่งนะครับ ปีหนึ่งมีมาครั้งหนึ่งนะครับ ผมบอกเลยมาไวไปไวแน่นอนครับ ครั้งก่อนนะครับมานะผมบอกเลยมาปุ๊บจองปั๊บเลยนะครับ ถ่ายปุ๊บแล้วลงปุ๊บแล้วลูกค้าโทรจองเลยนะครับ โอนมาจองเลยนะครับ แล้วก็จะไฟแนนซ์รับรถเลย โอ้บอกเลยว่าไวมากครับ ดังนั้นเห็นคลิปนี้แล้วอย่าพลาดแน่นอนนะอย่าพลาดเลยนะครับ เป็นตัวที่ อ่าเรียกว่ายอดนิยมและหายากนะครับ ตรงนี้พวงมาลัยนะมีแอร์แบ็กให้ครบนะครับ แล้วก็เกียร์นะเป็นเกียร์ซิอ่าเป็นเกียร์ขั้นบันไดนะ silent shift แบบนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับเบรกมือ manual นะครับ แล้วก็มีจอให้นะครับ มีจอให้นะ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ ผมบอกก่อนนะว่าตัวนี้นะ เป็นกระจกไฟฟ้าปรับได้สี่บานต้นหนึ่งบาน แล้วก็ตรงหูจับเนี่ยจะไม่ใช่สีบรอนซ์เงินจะเป็นสีดำ metallic แบบนี้นะครับลำโพงสี่ดอกรอบคันดัง ๆนะครับ เสียงนุ่มๆนะครับ ด้วยความที่ว่าจอเป็นของ Dolby นะครับ Dolby เครื่องเสียง Dolby บอกเลยว่าเสียงคุณภาพแน่นอนนะครับ เสียงมันคุณภาพในโรงหนังนะครับ ตัวนี้ผมบอกก่อนเลยนะครับ มีเสียงมีจอมี touch screen ได้ด้วยนะครับอ่ะแล้วก็นะครับถ้าลองเข้าเกียร์ถอยหน่อยนะครับ เข้าเกียร์ถอยนะครับ ผมลองมาโหลดตรงนี้นึงนะครับ นี่ เข้าเกียร์ถอยมีจอให้นะครับ มีจอให้ด้วยนะเห็นไหมครับ มีจอให้ Air Auto นะครับ Air Auto Power มีให้ครบเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นบุนุ่มหมดเลยนะครับ Airbag มีให้ครบนะครับ บุนุ่มนะครับ อ่า สวยเลยนะครับ รถคันนี้บอกเลยว่าคุ้มๆนะครับ ภาษีพรบนะครับ มีด้วยนะครับ ไม่แน่ใจว่าหมดหรือยังนะครับรถประเภทห้าอ่ะโอเคนั่นไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่ประเด็นครับ สภาพเดิมๆไมล์แสนสองเท่านั้นนะครับ ไมล์แค่แสนสองนะครับ ด่วนเลยไวเลยนะครับ ผมบอกเลยมาไวไปไวนะครับเห็นคลิปนี้นะครับ รีบทักรีบโทรนะครับ ผมบอกเลยไม่ต้องอะไรมากครับหยิบมือถือโทรเลยนะครับหยิบมือถือแล้วโทรนะครับอ่ะไปดูจุดหนึ่งนะครับ จุดหนึ่งที่ควรดูนะครับ ก็คือ ฝาเครื่องห้องเครื่องนะครับ เป็นยังไงอ่ะมาดูกันนะครับ มาดูกันนะครับ สภาพเดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับคานหน้าต่างๆ เดิมไหมมาดูกันเลยนะครับ ฝากระโปรงเดิมๆนะครับ เปิดมาสภาพเดิมเลยนะครับสติ๊กเกอร์มอกโดยโรงงาน อยู่ครบนะครับ ซีลต่างๆ ก็เดิมครบสมบูรณ์นะครับ เรียกว่าสีเดิมสภาพเดิมนะครับ หัวนงหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีรอยพ่นเลยนะครับ แก้มซ้ายแก้มขวาไม่มีโดนนะครับ หัวนงหัวน็อตโช้คเนี่ยก็อยู่เดิมโรงงานจะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยเดิมๆนะครับ เดิมหมดนะครับสาม สาม L สาม R อยู่ครบนะครับ นี่อยู่ครบเลยไฟท้ายไฟหน้าไทยโคโตะของแท้นะครับคานหน้าเดิมนะครับ สภาพดิบๆเลยนะครับ เราแบบว่าขายจริงใจเลยเนี่ยเพิ่งเห็นเพิ่งเข้าเลยถ่ายให้ได้เห็นเลยนะครับ ไม่มีหมกเม็ดไม่มีปกปิดได้เพราะเราก็คัดรถอยู่แล้วนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับ มีให้อยู่แล้วนี่แหละครับคัดมาให้ นี่ครับซิลิโคนเดิมแท้จากโรงงานนะครับหัวนงหัวน็อตเดิมแท้ไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีโดนนะสี่แสนเก้าพันนะครับ บอกเลยว่าคุ้มมากนะครับผ่อนแค่เจ็ดพันห้ารายได้หมื่นหกหมื่นเจ็ดนะครับคันนี้ใครอยากได้รีบทักโทรขออนุญาตปิดฝาแป๊บหนึ่งนะครับ อัลติส หนึ่งจุดแปด S Sport ตัวเป็นตัว NURBURG RING นะครับ ตัวนี้นะ พิเศษนะครับ เป็นตัวรุ่นหายาก rare item ปีหนึ่งมีมาครั้งหนึ่งแบบนี้แหละครับ ผมบอกเลยแล้วมาไวไปไวมากนะครับ บางเคสซื้อสดบางเคสมาก็จองเลยจากไฟแนนซ์เลย รับรถภายในวันเดียวนะครับดังนั้นเห็นคลิปนี้แล้วบอกเลยว่าอย่าพลาดตัวนี้นะครับ อัตราเร่งดีขับดีเครื่องอึดถึกทนด้วยนะครับ ดูแลรักษาง่ายค่า service บริการโคตรถูกนะครับ และมีเจ้าที่ไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านด้วยนะครับ สนใจอยากได้นะ ทักมาโทรมานะครับผ่อนแค่เจ็ดพันห้านะครับ รายได้ตั้งแต่นะครับพวกพนักงานบริษัทเนี่ยข้าราชการตำรวจต่างๆ ได้หมดเลยนะครับทางทหารนะครับ รายได้หมื่นหกหมื่นเจ็ดหมื่นแปดขึ้นไป สบายสบายผ่อนชิวๆนะครับ สนใจทักมาโทรมานะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ เป้ อัลติสมือสองเกรดเอวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกับรถสวยๆคันนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องใจนะครับ กดไลค์กดแชร์ติดตามไปด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรถสวยแบบนี้นะครับผม สวัสดีครับ